วันนี้จะถ่ายวิดีโอการ ดัด เหล็ก จั่วหน้าบัน นี่คือเหล็กจั่วหน้าบันนะครับดัดในเข้า วันนี้ ขึ้นเหล็กจั่วหน้าบันแล้วนะครับแล้วก็ดัดองศาเล็กน้อย โดย จิตอาสานะครับ โดยอาจารย์โชคดีผู้กำกับดูแล การดัดนะครับ นี่เป็นการดัดเหล็กจั่วหน้าบันนะครับ ในโครงสร้างอุโบสถวัดนาม่วง